รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาอยู่ในเทปที่เราแบบชอบอีกแล้วนั่นคือเทปที่เราจะมาลุ้นแจ็คพอตกันในข้อที่สิบนะครับต้องบอกท่านผู้ชมว่าทั้งสองคนนี้นี่ดวงแข็งมากนะฮะ โอ้โหขนาดว่าตอบสุ่มๆตอบเล่นๆในเมื่อวานนี้ก็ยังถูกได้เอาแล้วตอนนี้มาถึงข้อที่สิบแล้วจะไม่ใช่ภาพหรือไม่ใช่ตาที่อยู่ในจอแล้วจะเป็นตาจริงๆที่จะมาให้ดู พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
กับ หนึ่งแสนบาทของเรากับดวงตาคู่ที่สิบอ้าวปรบมือให้กำลังใจกันหน่อยครับ พี่พร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วเริ่มจับเวลาหนึ่งนาทีครับ
เฮ้ยสวยอ่ะ
ยิ้มกันใหญ่เลย
พี่เต้ยหรือเปล่าอ่ะ
พี่เต้ยเต้ยไหนเอ่ย
หรือพี่ซานิพี่เต้ยจรินพร
เต้ยเจริญพร
อาจจะเป็นพี่เต้ยแต่ตาสวยอ่ะ
ตาสวยเนาะ
แต่ไม่แน่ใจเพราะพี่เต้ยอาจจะไม่ได้กรีดตาอะไรขนาดนี้ใช่ค่ะ
ข้างๆไปอย่างนี้ ใจเย็นๆครับยังไม่ต้องรีบตัดสินใจดูไปก่อน คิดว่าเป็นใครเก็บชื่อไว้ในหัวก่อนนะฮะ
อืม
แล้วเดี๋ยวรอให้คุณเซฟมาดูอีกคนหนึ่งสองคนกลับไปประชุมกันแล้วค่อยลงมติกันว่าเราจะตอบว่าคนนี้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 เพราะฉะนั้นใจเย็นๆ
ค่ะ ได้ค่ะ
อย่าไปกดดันตัวเองครับ หมดเวลาแล้วครับ เอาละฮะ กลับไปอยู่ที่คุณเซฟก่อนนะครับ
เซฟเขาสวยอ่ะ
คราวนี้ก็เป็นตาคุณเซฟบ้างละครับคุณเซฟจะมีเวลาหกสิบวินาทีหรือว่าหนึ่งนาที เมื่อกี้ได้ยินไปแล้วนะครับน้องชิปปี้ดูไปแล้วก็บอกว่า ใช่น้องเต้ยจรินพรหรือเปล่าใช่คุณซานิหรือเปล่ามีสองชื่อนี้มาแต่ที่แน่ๆที่ได้ยินชัดๆและพูดบ่อยเลยคือตาสวยมาก
ครับ แต่ตาสวย
พร้อมนะฮะ
พร้อมครับ
พร้อมแล้ว หนึ่งนาทีครับ
สวยจริง
ตาสวยจริง confirm กับตาสวยจริง
พี่เต้ยไหมเซฟ
พี่เต้ยมีอะไรตรงนี้ปะ
ไม่รู้ดูดิมีปะ
ฝะ ฝะมี
หรอ
มี
อาจจะเป็นพี่เต้ยนะเพราะเขาดูแบบไม่ต้องก้มเลยอ่ะ
<laughs> แสดงว่ามาไซส์เล็ก
ใช่
หก
หรือพี่ซานี้เซฟ
ห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลาครับ เชิญทั้งคู่กลางเวทีทางด้านนู้นเลยครับ หลังจากที่ใช้เวลากันไปคนละหนึ่งนาที
ค่ะ
นี่มีชื่อคุณเตยมีชื่อคุณซานี
ชัวร์
นี่มีชัวร์ด้วยเซฟ
ค่ะพี่เต้ยใช่ไหม
พี่เต้ยมีไอ้นี่ปะล่ะถ้ามีตรงเนี้ยตรงเนี้ยมีมีแบบโปะไว้เลยแบบ
ใช่มี มี
มีโปะไว้เลยโปะนี่คือปิด
แต่เห็น ใช่ปิดไว้แต่เห็นแบบเห็นว่าแบบ
เหรอ
ใช่
เอาละ
ใช่
จะตอบแล้วใช่ไหมครับ
ตอบเลยค่ะ
ตอบเลย
ตอบเลยนะครับว่าแจ็คพอตหนึ่งแสนบาทของเราหรือว่าตาคู่ที่สิบที่อยู่ในตู้นี้คือ
พี่เต้ยจรินพร
พี่เต้ยจรินพร
ตอบมาแล้วว่าเป็นคุณเต้ยจรินพรเอาละเรามาดูเฉลยเลยดีกว่าถ้าตอบผิด สามหมื่น ได้แน่ๆแต่ถ้าตอบถูก หนึ่งแสน บาทของเรากับแจ็คพอตครั้งที่สิบแปดของรายการเราได้ไปเลยนะครับเรามาลุ้นกันเลยดีกว่า
ได้ดิวะ ต้องได้ดิ
ชัวร์ปะ
ว่า ดวงตาคู่ที่สิบของเรานั้นใช่เต้ยจรินพรหรือไม่ใช่ครับ ไปเอ่ย
แต่ว่า
ไอ้นึกไม่ออกแต่ไอคิดว่าเป็นพี่เต้ย
ชิปปี้ครับ
ตัวตัวเล็กเหมือนกัน
ตัวเล็กเหมือนกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
ชิปปี้เฉลยให้หน่อยครับ
พี่ทับทิมค่ะพี่ทับทิม มัลลิกาค่ะ
ของพี่เลยเหรอฮะ
พี่แล้วค่ะ
ใช่ค่ะพี่ค่ะ
อ๋อเหรอครับคุณทัพทิมเชิญด้านนี้เลยครับ
ค่ะ
คุณทัพทิมมัลลิกานะครับ
เออพอเห็นแล้วฉันก็แบบเออมันใช่อ่ะ
ตาสวยเนาะ
สวยมากค่ะ
เนี่ยแต่เห็นติดตรงนี้ไง
ตาสวย
ตาแบบกลม
ก็เห็นตรงนี้ไง
อ๋อมี dolly eye แบบนี้เหมือนน้องเต้ยใช่ไหม
เหมือนน้องเต้ยไหนแล้วที่มีอะไรมีไฝมี
มีไฝ
ขี้แมงวันหรือมีอะไรตรงตาน้องเซฟเขาแบบ
ใช่ป่ะอ๋อ
ไม่มีเซฟ
ไม่นี่ตรงนี้ไงตาขวา
ตาขวา
นิดนึง
นิดนึง
ยุงกัดมาครับเมื่อวานนี้ฮะไม่ใช่ไฝไม่ใช่ขี้แมงวันอะไรทั้งสิ้นเลยโอ้โหต้องบอกว่าตาทายยาก
ยากไหม
คือปกติอะรู้ว่าพี่เต้ยเขาไม่ได้แบบกรีดอายไลเนอร์แต่ว่า
อืม
ไม่รู้ทำไมไม่มีแบบพี่ทับทิมอยู่ในหัวถ้าเกิดว่าอยู่เนี่ยชิมเดาถูกไปแล้วนะเนี่ย
ถ้าเห็นถ้าเห็นในรูปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อื
อืม
ม
ต้องบอกว่าพี่ทับทิมใจร้ายเนาะ
ง่าย
ทำให้น้องๆได้อดได้หนึ่งแสนไปเลยแต่
แอบเชียร์อยู่ในตู้ว่าขอให้แบบแจ็คพอตแตกใช่เก่งมาก
ถ่ายได้ เอาแต่สุดท้ายแล้วก็ได้ไปเก้าข้อนะครับ สามหมื่น บาทครับ เอาละครับแล้วก่อนที่สองท่านจะกลับไปนะฮะเราก็มีกระเช้าผลไม้จากท็อปมาร์เก็ตนะครับ มอบให้แล้วท็อปมาร์เก็ตนั้นยังมีผักและผลไม้ที่สดใหม่ส่งถึงมือคุณและตอนนี้ท่านสามารถที่จะช็อปออนไลน์ได้เลยนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท tops มี S ด้วยนะฮะ T O P S dot co dot th นะครับท็อปมีสินค้าให้ท่านเลือกมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน รายการส่งถึงบ้านให้ฟรีๆสั่งก่อนบ่ายโมงส่งวันนั้นเลยนะครับอยากได้รีบเข้าไปสั่งกันได้เลยขอมอบให้กับทั้งสองท่านเลยนะคร
ขอบคุณค่
ขอบคุณค
ับ
ะ
รับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วในช่วงหน้ากลับมาพบกับ
ขอบคุณค่ะ สู้ๆค่ะ
น้องทับทิมและดูสิครับว่าใครจะมาเป็นคู่เล่นในวันนี้พักสักครู่เดียวครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ซักและปรับผ้าอัลตร้าไม รถยนต์นิสสันโนต สนับสนุนโดยท็อปส์มาร์เก็ต
เมื่อกี้ที่เราคุยค้างกันไว้ในระหว่างพักโฆษณาถามถึงน้องทับทิมว่าเดี๋ยวนี้แบบเนื่องจากว่าผมนี่ก็ไม่ค่อยแบบเป็นมนุษย์ออนไลน์เท่าไหร่
ค่ะ อา
น้องทับทิม่นี่ต้องบอกว่าเป็นเจ้าแม่ออนไลน์เลยนะคนนี้นะครับอยู่ในโลกโซเชียลตอนนี้สมมติว่าใครจะติดตามทับทิมเราจะไปดูกันเจอหรือเล่นอะไรกันได้ที่ไหนบ้าง
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็สามารถเจอทับทิมได้ทุกวันทุกเวลาเลยนะคะที่ช่องทับทิมทูบ
เมื่อไหร่ก็ได้ที่ท่านว่าง ที่ YouTube ทับทิมทูบ
ใช่ค่ะเปิด YouTube ปั๊บแล้วก็ search ทับทิมทูบเลยค่ะ
ภาษาไทยภาษาอังกฤษเลย
ภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้ค่ะใช
ได้หมดทับทิมทูบ่ในทับทิมทูบมีอะไรให้ดูบ้างครับ
ค่ะ ตอนนี้มีรายการใหม่ด้วยนะคะรายการอินชะตากรรม
อินสตาแกรม
อินชะตากรรม
มันมีมันไม่มันมีอินสตาแกรมใช่ไหม
ใช่ครับ
หรือเขาจะไปเป็นอินสตาแกรมก็ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ใช่
เป็นอินแล้วก็ชะตากรรม
ชะตากรรม
ชะตากรรม
ใช่คอนเซปต์รายการคืออำนาจอยู่ในมือคุณแล้วใช้มันซะ
อืม ใช้สั่งคุณทับทิมได้ทุกอย่าง
สั่งให้เราทำอะไรก็ได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
<laughs> ใช่ไหม ได้ข่าวว่าตัวนี้เนี่ยคือจะสั่งพี่ทับทิมได้หมดเลย
ใช่นี่โดนสั่งให้ไปกินข้าวเย็นที่เชียงใหม่มาแล้วก็ต้องจองตั๋วเครื่องบินวันนั้นเลย
ใครเป็นคนสั่งอะผมอยากรู้จริงๆเป็นน้องๆเด็กๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ก็ follower แฟนคลับเนี่ยแหละค่ะ ใช่เขาก็สนุกอุ้ยได้แกล้งเราอะไรอย่างนี้
แล้วให้ไปกินอะไรให้ไปทานอะไรที่เชียงใหม่
ไปทาน
ข้าวซอย
คอหมูย่าง
โน่นนี่นะอ๋อเหรอ
<laughs> กรุงเทพไม่มีให้กินต้องไปกินคอหมูย่างเชียงใหม่อย่างนี้
ที่เชียงใหม่
คุณทับทิมบอกบังคับให้ไปทานข้าวเย็นได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วถ้าพี่กระป๋องบังคับทับทิมไปจะไปไหมฮะ
โอ
ก็แล้วแต่
้
เขาก็ต้องพิจารณา นี่คุณ
ครับ
คุณว่ามีคำสั่งคุณคนเดียวเหรอ
อ่ะ
นี่ของเขาเนี่ยมีแต่คนแบบ
อืม
request เข้าไปเพียบไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลือกได้นะจ๊ะ
ไม่เป็นไรครับแต่ผมก็อยากรู้ว่าชื่อทับทิมเนี่ยจะกรอบเหมือนทับทิมหรือเปล่าครับ
โอ้
ร้ายไม่เบาร้ายไม่เบา
อะไรไม่เบา มาวันนี้เรามาเล่นเกมกันแล้วกันสิบดวงตากับเงิน หนึ่งแสนบาท
ค่ะ
แงะตาคนแต่เล่นคนเดียวไม่ได้รายการเราเราต้องมีคู่มาช่วยกันคิดนะครับ
น่าแงตาคน ต้องมีคู่ค่ะต้องมีคู่
เอาละครับวันนี้คู่ของเราที่เตรียมมาให้น้องทับทิมนะครับ เป็น <laughs> น่ารักมากเป็นผู้หญิงร่างบางเอวเล็กตัว
ตัวเล็ก
นะฮะ
เล็กครับผม
บาง
ครับ บางเฉียบเลย
แค่เป่านี่ก็ปลิวแล้วใช่ไหม
ถูกต้องครับ
โอ้โห
เอาเรามาเจอกันเลยดีกว่าขอเสียงปรบมือให้กับน้องปีใหม่ครับ เป็นไง เป็นไง เป็นไง
ๆยอดสุดยอด
โอ้สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดี
เออ พี่กายครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ อันนี้ปีใหม่หรือปีศาจครับเนี่ย
ปีใหม่
ตายแล้วพี่ปอ
New Year เห็นป่ะ
New Year
New
New Year
นี่ค่ะชื่อ
Year
โอ้โห
นิวเยียค่ะ
New Year ครับ ปีใหม่
มาซะเป็นปีศาจเลย
เอ้า
สวัสดีค่
เป็น
สวัส
ะ
ปีศาจอีก
ดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนที่คุณใส่เสื้อธรรมศาสตร์มาเลยนะ
ใช่ค่ะเพราะว่า
มันยังไงต้องการจะสื่อสารอะไรครับ
เร็วๆนี้ค่ะที่มหาวิทยาลัยของเรานะคะจะมีงานค่ะงานฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่เจ็ดสิบสามค่ะ
ครับ
อืมเจ็ดสิบสามครั้งแล้ว
ใช่
อ่ะเดี๋ยวครับอันนี้ยังเรียนอยู่เหรอฮะ
<laughs>
ปีไหนแล้ว ปีไหนแล้ว
ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ชั้นปีที่สองค่ะคณะศิลปศาสตร์สาขาวิชาภูมิศาสตร์ค่ะ
โอ้
ว้า
นี่
ว
จบไปกะทำอะไรครับ
อ่าไม่ทำอะไรเลยดีกว่าค่ะ
จริงป่ะ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นค่ะ
โอ้โหเสวยสุขขนาดนั้น
ก็ต้องทำงานหาเงินให้พ่อแม่ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ครับแต่วันนี้ค่ะก่อนที่จะได้ไปทำมาหากินขอมาคว้าเงินแสนในรายการ
จ้ะ
The eyes ก่อนนะคะ
นี่ไง มา ถ้าคุณมีความสามารถก็เอาไปนะครับแตกมาแล้วทั้งหมดสิบเจ็ดครั้งเรารอแชมป์คนที่สิบแปดอยู่
ใช่ครับผม
นะกับสามตัวช่วย
เรานี่แหละ
เรานี่แหละ
และแต่ละข้อมีเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบวินาทีนะครับพร้อมแล้วอย่าเหยียบหางกันเองนะฮะ
ว้ายได้ค่ะได้ค่ะ
เชิญประจำที่ได้เลยครับผมขอบคุณครับเชิญครับ อ่า มาดูกันเลยครับสำหรับดวงตาคู่แรกและนี่คือตาคู่แรกของเราในวันนี้ครับ
หู
ใจเย็นนะฮะ ค่อยๆคิดคิดออกหรือนึกถึงใครพยายาม
ไปดูไปดูข้างหลังไหม
ทับทิมว่า
พูดออกมาเสียงดัง
นะ
ทับทิมว่าทับทิมรู้เลยแหละ
ๆครับทีมคิดว่ารู้แล้ว
ใช่ค่ะ อยู่ในวงการ แล้วก็
อืม
สนิทเลยแหละอะ
สนิทด้วย
โอ้ยตายแล้ว
<laughs> สนิทด้วย
แต่แต่คนตา
จะโชคดีอะไรขนาดนั้นครับ
แต่คนตาเฉี่ยวเงี้ยมีน้อยนะคะแต่หนูไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นใคร
คนตาเลยนะฮะคุณ
ตาเฉียวเฉียวตาแบบ
เฉียวเลย
ห้องหัวตาจะแหลมแหลมนิดนึงนะคะ
อ๋อจิกๆอย่างเงี้ยเหรอฮะ
นี่
พี่
ทับทิมว่าทับทิมว่าเป็นฮารุ
พี่ทับทิมว่าใคร พี่ฮารุเหรอคะ
ฮารุที่เป็นภรรยาของคุณ
คารุ
อ๋
กาย
กายมีชื่อน้องฮารุมาหนึ่งชื่อละ
อ
ใช่ค่ะ
จริงๆตอนแรกหนูนึกว่าพี่เนยโชแต่ว่าพี่เนยโชติกาเขาไม่น่าไม่น่าจะ
อุ้ยพี่เนยโชน่า
เป็นคนตาเฉียว
คุณนิวเยียมีนึกถึงคุณเนยโชติกาด้วยนะครับ
จะตาย แบบว่าคมกว่านี้
แต่พี่ฮารุก็มีความเป็นไปได
พี่ฮารุเนี่ยเออฮารุจะมีความแบบแบ๊วแบ๊วอ่ะแบ๊วแบ๊วแล้ว
้
เนี่ยนี่คือตาฮารุเลยแหละ มี dolly eye นิดนึงอ่ะ
นี่
เนาะ
เออ
ตาฮารุแน่ๆ
งั้นฟันธงกันไหมคะ
ฟันธงค่ะ ฟันธง
ได้เลยค่ะโอเคค่ะ
เราเต้นกลับเราเต้นกลับ
มาเลยครับ
อ่าวู้เลยนะคะข้อแรก
เราเต้นกลับเราเต้นกลับ
ม้วนกันไปม้วนกันมาผมว่าลื่นหางตัวเองเนี่ยแหละครับคอยดูเถอะ
ใช่อ่ะน่าจะพี่ว่าน่าจะใช่
ใช่ไหมหนูว่าใช่
ไม่ข้อใดก็ข้อหนึ่งนะครับผมว่าแล้วคอยดูเถอะครับเอาละมั่นใจมากแล้วตอบเลยไม่ต้องรอหมดเวลาเลยนะฮะ
มั่นใจ ค่ะ
ค่ะ
จะตอบว่าดวงตาคู่นี้คือ
ฮารุสุประกอบค่ะ
ฮารุสุประกอบ สนิทกันเลยเหรอครับ
เป็นสตรอเบอรี่ชีสเค้กรุ่นแรกด้วยกัน
อ๋อโห
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะแต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้าคือจะเห็นหน้าของเพื่อนๆอยู่แล้ว
โอ้
เออเราก็จะแบบมองออกว่านางแบบโอเคไม่แต่งหน้าหรือแต่งหน้านางจะชอบติดขนตาแบบนี้แบบ
อ๋
อืม
พรืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็เลยจำจำตาเพื่อนได้
อ แน่นอนค่ะ
จำตาเพื่อนได้
ใช่ค่ะ
ลองดูสิครับว่าจะจำได้จริงๆหรือเปล่านะครับใช่ตาฮารุหรือไม่ใช่ครับ
มองจอมองจอ
ใช่ใช่ไหม
ใช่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  ลุ้นอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ฮารุจังฮารุจัง
ฮารุจังฮารุจัง
ฮารุจังไหนทำไมอ่ะขนตาเขาเป็นยังไงเดี๋ยวลองอธิบายเพิ่มเติมหน่อยสิคะ
คือฮารุเขาจะเป็นคนชั้นตาเล็กค่ะแล้วเวลาเขาติดขนตาเขาจะชอบติดแบบธรรมชาติหมายความว่าไม่ติดเป็นเป็นแผง
แผงเยอะๆ
เป็นแผง
ใหญ่ๆใช่เขา
ใหญ่ๆ
ใหญ่ๆ
จะชอบติดเป็นแบบคลี่ออกมาแบบนี้
อ๋อ
คือไม่เป็นแบบเข้มๆแผงใหญ่ๆอย่างนี้ไม่เอา
ค่ะ ไม่ไม่ใส่เลยจะชอบแบบนี้แล้วเขาจะมี dolly eye นิดนึงประมาณนี้เลยค่ะ
อืม เนอะนี่คือตาของฮารุเลยคุณโอเคไหม
โอเคมากเลยค่ะสำหรับข้อแรกนี้นะคะพี่
คุณนิวเยียร์ สำหรับข้อแรก
จริงๆพี่ทับทิมช่วยได้เยอะมากเพราะว่าพี่ฮารุก็เป็นเพื่อนกับพี่ทับทิมอยู่แล้วอ๋
ครับ
อ่
อืม
อ
ถือว่าโชคดี
า
ใช่ค่ะ
เจอภาพของคนใกล้ตัวนะครับ
ค่ะ
และเป็นอย่างที่บอกว่าเป็นสตรอเบอรี่ชีสเค้กรุ่นหนึ่งด้วยกันด้วย
รุ่นแรกเลย
รุ่นแรกเลย
รุ่นแรกด้วยกันด้วยตอนนี้รุ่นแรกมีใครบ้างนะโอ้โหเยอะมาก
ใช่
อู้เยอะมากค่ะสิบสองคนเยอะมากๆค่ะ
เยอะเลยนะ ดังๆกันทั้งนั้นเลยนะฮะแต่ละคนพี่กระป๋องเขาเป็นแฟนคลับอยู่นะครับรุ่นแรก
ค่ะ เหรอคะแฟนคลับใครคะ
ครับ
ก็แฟนคลับน้องทับทิมไงครับ
นี่
อุ้ย พี่ป๋องคะพี่ป๋องไม่ไม่สนใจเป็นแฟนคลับหนูบ้างเหรอคะ
น่ารัก
พี่กลัวน้องนิวเยียร์จะเขมือบพี่ไปทั้งตัวครับ
เอาละครับตอนนี้ตุนเงินสะสมเริ่มต้นไปแล้วนะครับ สองพัน บาทเราจะขยับขึ้นไปเรื่อยๆอย่างที่บอกนะฮะข้อต่อไปถ้า
ค่อยๆค่อยๆ
ค่ะ
ตอบถูกจะขยับขึ้นเป็น สามพัน กับดวงตาคู่ที่สองพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
จ้องไว้เลยนะฮะและนี่คือดวงตาคู่ที่สองครับ
เครื่องปรับอากาศไดกิน เครื่องดื่มลิโพ ฉลากประหยัดไฟฟ้าเบอร์ห้าติดดาวจากกฟผ.
ข้อต่อไปถ้าตอบถูกจะขยับขึ้นเป็น
ค่ะ
สามพัน กับดวงตาคู่ที่สองพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
จ้องไว้เลยนะฮะและนี่คือดวงตาคู่ที่สองครับ
เฮ้ย
อุ้ยใส่แว่น
เฮ้ย อันนี้ต้องมองไกลๆ
แต่แว่นก็ไม่
คล้าย
แล้วล่ะ
ได้พลางอะไรเท่าไหร่นะฮะ
ๆคล้ายๆคล้ายๆนะ
นี่ต้องมองไกลๆ เหมือนพี่ลูกกอล์ฟอะ
ครูพี่ลูกกอล์ฟเหรอคะ
เออครูลูกกอล์ฟไหม
คล้ายๆนะหนูว่า
ครูลูกกอล์ฟคือใส่แว่นแล้วก็แบบ แบบเนี้ยตาแบบเนี้ย
ใช่ แต่ตอนแรกอะหนูนึกถึงพี่ติ๊กกลิ่นสี
เออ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 คล้ายๆ
นึกถึงคุณติ๊กกลิ่นสี
ใช
คล้ายๆกับพี่คนนึงที่เป็นแบบ
่ แต่
พิธีกรตลกอีกคนนึงอะ
เดี๋ยวนะคะ
ชื่ออะไรนะ
พี่ซูโม่เหรอคะพี่ซูโม่กิ๊ก
ชื่อ
ไม่น่าใช่
แต่ทับทิมว่าพี่ลูกกอล์ฟนะจำคิ้วเขาได้
หรือพี่ลูกกอล์ฟมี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 ไฝตรงนี้ไหมเอ่ย
ไม่แน่ใจแต่คิ้วเขาจะเป็นแบบทรงแบบสาหร่ายแบบเนี้ยสาหร่ายสามเหลี่ยมแบบเนี้ย
ใช่ใช่ ดู ดูจากลูกตาแล้วนะคะน่าจะทำท่าแบบ อย่างเงี้ยอยู่หรือเปล่าอ๋อ
อ่าน่าจะน่าจะแอะแอะอะไรอย่างงี้อยู่เนาะอ่ะเรากลับไปที่แท่นเรา
ใช่เอ๊ะหรือว่าเป็นพี่ลูกกอล์ฟนะ
ทับทิมว่าน่าจะ
ไม่รู้แหละแต่ผมดูจากตาแล้วผมว่าต้องมีความขี้เล่นอยู่นะ
เชื่อเราเชื่อเรา
ตอนแรกอะหนูว่าเป็นแฟน
เนาะต้องมีความขี้เล่น
ใช
เนอะ
ห่น้าเขาต้องกำลังทำหน้าแบบแอะอะไรอย่างเงี้ย
จากแววตาดวงตานี่น่าจะเป็นแบบแววตาขี้เล่นขี้เล่นล่ะ
อะไรอย่างงี้ดีกว่า
เหมือนเคยเห็นอยู่ในโปสเตอร์สักอย่างหนึ่งที่เป็นเกี่ยวกับกวดวิชา
เออโปสเตอร์ติวเตอร์เขาแน่ๆเลยรูปเนี้ย
โปสเตอร์ติวเตอร์ด้วย
ใช่ค่ะเขาเป็นติวเตอร์แน่ๆเลยคนนี้
ใช่ ค่ะงั้นขอตอบค่ะ
เนาะครูลูกกอล์ฟ
เนาะ ครูพี่ลูกกอล์ฟ
พี่ลูกกอล์ฟค่ะ
อ่าค่ะ
คิดว่าน่าจะเป็นคุณลูกกอล์ฟเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นติวเตอร์แล้วก็มีทำรายการแบบภาษาอังกฤษเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่
นะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับอ๋อนี่จำคิ้วเขาได้
จำคิวได้ทับทิมเคยถ่ายงานกับพี่ลูกกอล์ฟด้วยค่ะ
แต่นี่คิ้วเขาถูกแว่นบังอยู่นะอันเนี้ยมันไม่เห็นเต็มๆเหรอ
อืม แต่ตาเขาหยีๆอะค่ะแบบเหมือนมันมันคือมันคือแอดแอดอะไรเขาเรียกนะ
attitude เขามันก็จะแบบ
attitude ด้วยแล้วก็มันคือการโฆษณาด้วยที่แบบเขาจะชอบมีความละลาค่ะเวลาเขาถ่ายรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 ไหนน้องเยียลองทำหน้าคุณลูกกอล์ฟที่ถ้าคิดว่าใช่นะ
ใช่ค่ะ
<laughs> เรามาดูก่อนดีกว่านะครับว่าใช่หรือไม่ใช่ นะครับใช่ไม่ใช่คุณลูกกอล์ฟครับ
ใช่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 
ใช่ใช่
ใช่โอ้
มาแล้วมาแล้ว
เย้
นี่คุณก็โอเวอร์ไปเขาก็แค่ยิ้มธรรมดาธรรมดา
เออจริงเนาะเขานางแบบยิ้มธรรมดา
ไม่ได้ถึงกับแบบโอ้โหละลาอะไรขนาดนั้นเลย
เหมือนจะกินอะไรสักอย่างเมื่อกี้
นะคะ
เนอะแต่นี่ก็แบบเป็นคุณลูกกอล์ฟจริงๆนี่คือสายตานี่ชัดมาก
คุณพี่ลูกกอล์ฟค่ะ
ของเขาเลยต้องต้องขอเมาส์เลยคือเมื่อก่อนถ่าย
เลยนะ ว่า
อ่ะ
งานกับพี่ลูกกอล์ฟบ่อยมากทีนี้เนี่ยเวลาพี่กอล์ฟจะเข้าซีนใช่ไหมคะเขาบอกว่าไม่ได้ไม่ได้พี่ต้องขอเวลาไปทาคิ้วก่อน
ครับ โอ
หืม
อ่าเขาจะมี
้
อ๋อต้องมี
วิธีการทาคิ้วของเขาแบบนี้เป็นแบบเป็นทรงนี้เลยอะค่ะ
อ่า เป๊ะเป๊ะแบบนี้เลย
ให้เป็น
ด้าน
ใช่ไหมครับ
ทรงนี้
ด้านขวาเป๊ะด้านขวาเป๊ะ
อืม
ไม่แน่นะเม็ดที่อยู่ตรงนี้อาจจะแบบจิ้มเองแล้วก็เติมเอง
แบบนี้เลย
เป็นการแต้มไว้เองนะครับไม่ได้มีขี้แมงวันอย่างนั้นจริงๆหรือไฝจริงๆก็ได้
อ่
ค่ะ
นี่คือสายตาของคุณลูกกอล์ฟ
า
ใช่
ใช่ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ตานี่ดูยังไงก็คุณลูกกอล์ฟชัด
ยิ้มหวานๆแบบนี้
ใช่เลยอ่ะ
ๆยิ้มหวานๆแบบนี้ด้วย
ใช่เลย
ใช่เลย
ค่ะ
แหมพูดอย่างกับเปิดปากให้ดูตอนแรกเราไม่ได้ให้ดูปากนะฮะ <laughs> นะครับเอาละครับผ่านไปเรียบร้อยแล้วสองข้อถือว่าโชคดีมากนะครับยังไม่ได้ใช้ตัวช่วยเลยเ
ค่ะ
ค่ะ
พราะบางคู่นี่ใช้ตัวช่วยตั้งแต่ข้อแรกข้อสองเลยนะ
โอ้โ
โอ้โ
นะ
ห
ห
เอาละฮะลองดูสิครับว่าคู่นี้จะเริ่มใช้ตัวช่วยตั้งแต่ข้อที่เท่าไหร่ เราไปดูข้อต่อไปเลยดีกว่านะครับ
มา
และนี่คือเงินสะสม
มาค่ะ
สี่พัน บาทแล้วนะครับกับดวงตาคู่ที่สามครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
คุณคุ้น
เฮ้ยต้องอันนี้ต้องไกลๆ
คุณพี่ตั้มหรือเปล่า
ใช่ป่ะตั้มเดอะ
เอาแล้วมีตั้ม
ตั้ม
สตาร์ป่ะ
มีชื่อตั้ม
เดอะสตาร์เก้า
ตั้มเดอะสตาร์แน่เลยอ่ะ
คุณนิวเยียบอกคุ้นมาก
พี่ตั้มเดอะสตาร์ปะ
เฮ้ยแต่ตอนแวบแรกนึกว่าน้องเจ้านายเจ้านายเจ้าขุนเจ้าอะไรสักอย่างแหละ
เจ้านายหรอ แต่มันเหมือนพี่ตั้มมากเลยนะ
แต่ว่ามัน
ลูกพี่เจเหรอครับ
เนาะ ใช่
ใช่
โอ
ค่ะตอนแรกคิด้ว่า
ค่ะ
มี
ลูกพี่เจเจตลิน
ดูดีๆนะฮะ
ตาหวานมาก
แต่ถ้าน้องเจ้านาย
แต่เหมือนตั้มเดอะสตาร์
เหมือนจะหูข้างซ้ายมีตุ้มหู
เจาะหูด้วยนะ
เจาะหูเหรอคะ
ด้วยนะ
เจาะหูด้วยนะ
พี่ตั้มหรือเปล่าเพราะพี่ตั้มเจาะหู
ตั้มเดอะสตาร์
ดูดีๆ
จริงๆ
ใช
นะครับ
จ่ริงๆ ตาหวานแบบนี้สองชั้นแล้วคิ้วแบบ
คิ้วเข้ม
ดกๆเข้มๆเนาะ
อืม
ๆพี่ตั้ม
ดูดีๆนะครับหูข้างซ้ายเหมือนจะเจาะหู
เนาะ ตั้มเดอะสตาร์
หนูว่าพี่ตั้ม
ด้วยนะฮะมีตุ้มหู
มีตุ้มหู
ทับ ใช่
คือพี่ตั้มเขาจะเจาะหูแล้วเขาจะมีแบบต่างหูที่เป็นสีดำที่เป็นแมก magnet อยู่อะค่ะ
แมกเนตนี่
เป็น magnet
ใช่
รู้ลึกจังเลยอ่ะ
โอ้ยหนูเคยดูค่ะพี่ใช
เอฟ ซีเขาใช่ไหม
แล้วเขาเจาะข้างไหน
่ ข้างนี้ค่ะข้างซ้ายค่ะ
ไม่ใช่สองข้างใช่ไหม
อ่าบางครั้งเขาอาจจะเจาะสองข้างด้วยค่ะ
ดูดีๆนะว่าตอน
อ๋อ
พี่ตั้ม
นี้ผมไม่เห็นข้างขวาเขานะ
แต่ว่าติดข้างเดียว อืมเขาทิ้งว่าน่าจะตั้มเดอะส
อืม
มันดูเท่ากันแล้วเหมือนกับแบบเจาะหูข้างเดียว
ตาร์จริงๆ
หนูว่าพี่ตั้ม
หรือ ถ้าเขาเจาะสองข้างเขาก็ควรจะใส่สองข้างเปล่า
อืม
ดูให้ละเอียดละเอียดนะครับลองพิจารณาดูดีๆ
เออ แต่ไม่ใช่ลูกพี่เจเนาะ
ไม่ใช่เพราะว่า
ไม่ใช่น้องแบบสักเจ้าหนึ่งอะไม่ใช่เนาะ
ถ้าน้อง เจ้านายก็คงไม่น่าใช่เพราะ
เจ้านายไม่เคยตัดผมแบบนี้อะ
ไม่เคยเห็นนะคะ
เนาะเจ้านายเขาจะมีแบบผมลงมาหน่อย
ใช่
ใช่ ตั้มเนี่ยแหละ
นั่นคือพี่ตั้มนั่นแหละจริง
พี่ตั้มนั่นแหละ
ตั้มเดอะสตาร์
ๆพี่ตั้มเดอะสตาร์ค่ะ
ตั้มเดอะสตาร์
แน่นอน
อ่ะฟันธงไหมพี่
ฟันธง
ได้ค่ะ
ฟันธง
เอ๊ะไปค่ะ
ตั้มเดอะสตาร์
เชิญนะครับถ้ามั่นใจแล้วกลับเข้ามาประจำที่ได้เลยไม่ใช้ตัวช่วยแน่นอน
ปัวปัว ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ดูจากแบบโอ้โหมั่นใจตบไม้ตบมือกันขนาดนั้นแล้ว ตอบมาเลยว่าดวงตาคู่ที่สามคู่นี้คือ
ตั้มเดอะสตาร์ค่ะ
ตั้มเดอะสตาร์ค่ะ
มาดูเฉลยกันก่อนสิครับว่าดวงตาคู่นี้ใช่คุณตั้มเดอะสตาร์หรือตั้มวราวุธหรือไม่ใช่ครับ มาแล้วมาแล้วโอ้โห
เดินหนึ่งรอบเดินหนึ่งรอบเดินหนึ่งรอบค่ะเดินหนึ่งรอบ
ผ่านไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับดวงตาคู่ที่สาม ใช่แน่นอนจริงๆคู่นี้เขาเหมาะกันจริงๆนะครับผมว่า
ฟูเทิร์นฟูเทิร์นค่ะ
<laughs> นี่ตอบผ่านไปเรียบร้อยแล้วสามข้อตอนนี้เงินสะสมอยู่ที่สี่พันแล้วนะครับ
เจ๋งเจ๋งเจ๋งใช่ใช่สุดยอดมากเลย
มาพูดถึงนิดนึงถ้าเป็นผมนะ ไม่เห็นตุ้มหูผมก็ทายว่าพวกเจ้านายนะ
ใช่ไหมคะ
อืม
อืม
คือตาเขาหวานหวานนะเหมือนแบบ
ใช่
ใช่ค่ะ
เจ้านายอ่ะเหมือนเลยอืม
ตามเหมือนเจ้านาย ผมบอกว่าถ้าภาพนี้หลีขึ้นไปอีกหน่อยนึงแล้วไม่เห็นตุ้มหูด้านซ้ายคุณนิวเยียร์จะทายว่าใคร
อืม ถ้าก็พี่ตั้มแหละค่ะเพราะพี่ตั้มตาเขาจะคมคือตาเขาเป็นเอกลักษณ์อะค่ะ
อืม
ว่าแบบเขาจะชอบมองอย่างเงี้ยแบบ
อื
มันจะมีหัวตาที่เป็นเหลี่ยมๆใช่
ม มี จิกขึ้นมา
แล้วแล้วลักษณะตาเขาเหมือนเขาจะชิดกันนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแบบนั้น
อืม
ใช่คือใครเห็นตาเขาก็ต้องรู้แหละว่าเป็นผู้ชายคนนี้
อันน่ะ
ไม่จริงหรอก
นะคะ
น้องทับทิมยังนึกว่าเป็นเจ้านายได้เลย
เออตอนแรกแบบ
เพียงแต่ว่ามันต้องดูองค์ประกอบอื่นประกอบไปด้วยนะว่าจะเป็นใครอะไรยังไงอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
เอาละฮะผ่านไปแล้วครับสามดวงตาตัวช่วยยังไม่ใช้เลยครับพี่ป๋อง
เย่
ไปเราไปสู่ดวงตาคู่ที่สี่กันเลยดีกว่านะครับข้อนี้ถ้าตอบถูกเงินรางวัลสะสมจะไปที่ ห้าพัน หลังจากนี้เป็นหมื่นแล้วนะครับ
เย้
ขอให้ผ่านข้อนี้ไปให้ได้และนี่คือดวงตาคู่ที่สี่ของเราครับ
เฮ้ยมามองไกลๆมามองไกลๆ
นี่นี่นี่เขาเชิญตรงกลางก่อนเลยครับหมดเวลาละ
ฮะ
หมดเวลาเดี๋ยวเราต้องไปเคารพธงชาติเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเล่นกันต่อ
อ๋อ โอ้
เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาดูเต็มเต็มร้อยยี่สิบวินาทีกับเวลาของคุณที่คุณมีคุณยังไม่ได้ใช้ตัวช่วยเลยนะ
ยังเลยค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นใจเย็นๆอย่ากดดันวันนี้เวลาหมดแล้วพรุ่งนี้ห้าโมงครึ่งกลับมาพบกันในรายการ The Eyes กับน้องทับทิมและน้องนิวเยียร์นะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ